สวัสดีชาว Playstation ทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงเกมฟรีประจำเดือนเมษายน 2022 สำหรับใครที่สมัคร Playstation Plus ไว้เป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคมกันเลยครับผม เดือนเมษายนมีทั้งหมด 2 เกม จะมีเกมอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Hood Outlaw and Legend เกมนี้แจกฟรีทั้ง
Each daring heist pits two teams of four against each other,
PS5 และ PS4 นะ ครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์
competing for a prized chest of treasure at the enemy stronghold
multiplayer นั่นเองแน่นอนนะครับเกมนี้ ไม่มีเนื้อ เรื่องนะครับ
to capture spawn points and find the key to the vault.
ก็แปลกดีเหมือน กันนะฮะ ส่วน gameplay อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือน กันนะครับว่ามันเป็น
The key is protected by the sheriff,
เกมแนวยังไงนะครับผม เอา เป็นว่าลองไปโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ
a force of nature,
ว่า จะสนุกจะมันสักแค่ไหนนะครับ
capable of killing a man in a single blow and protected by a squad of elite guards.
ผม สปอนบ๊อบหลายๆคนคงอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับกับเจ้าฟองน้ำสีเหลืองนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ดังแล้วก็สนุกมากด้วยนะฮะการ์ตูนในวัยเด็กนะครับผมเกมนี้เป็นเกมผจญภัยนะครับตะลุยไปในด่านต่างๆ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมจะสนุกเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่าก็ต้องลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมเกมนี้แจกฟรีบน PS4 ครับผม
Boom! A huge murderous robot shaped like a
Coming at ya!
Here's your golden back scratcher. You haven't defeated me yet. I'll destroy you.
You've just met the Sponginator.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 2 เกมที่ Playstation ได้ทำการแจกนะฮะ ก็ ผม บอกเลยว่าไม่คุ้มเอาซะเลยฮะเดือนนี้มาน้อยด้วยมา 2 เกมเองนะ แล้วก็ เป็นเกมที่โอ้โห ผมไม่น่าเล่นนะครับเดือนนี้ <laughs> โอเคครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ